ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Entertain คนรักความบันเทิง โดยหลิวซินอ้าย แนะนำหนังฟาวด์ฟุตเทจ เรื่องที่หนึ่ง Grave Encounters คนล่าผีมีทั้งหมดสองภาคได้แก่ ภาคแรก Grave Encounters หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง คนล่าผีหนึ่ง เรื่องราวของแรน เพสตัน ผู้ดำเนินรายการ Grave Encounters พร้อมกับลูกทีมอย่าง ซาซา ปาร์เกอร์ แมตต์ ไวท์ ฮูสตัน เกย์ และทีซี กิฟสัน ตากล้องของเขา ที่พาผู้ชมไปบุกสถานที่อาถรรพ์อย่างโรงพยาบาลประสาทคอลลิงวูด สถานที่ที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขาเคยตามล่า โดยสร้างขึ้นคล้ายกับคุก ซึ่งหลังปิดตัวลงก็มีผู้พบเห็นผีวัตถุที่เคลื่อนไหวเองได้ บางครั้งก็ได้ยินเสียงคนบ้าหัวเราะดังทั่วห้องโถง เพื่อทำรายการทีวีออกค้นหาสิ่งที่คนล่ำลือว่าเป็นผีเฮี้ยนด้วยกล้องสามตัวที่ถ่ายภาพกลางคืนได้ พร้อมกับกล้องนิ่งที่แมตต์ไวท์ติดตั้งไว้ โดยคืนนี้พวกเขาจะทำการปิดตายขังตัวเองที่นี่ เป็นเวลาแปดชั่วโมงจนเช้า แล้วเคนนี่ ซันดาโวน ผู้ดูแลที่นี่จะมารับ ซึ่งก่อนเข้าไปทำภารกิจ พวกเขาได้เชิญมอร์แกน เทอร์เนอร์ นักประวัติศาสตร์ประจำเมืองนี้มาให้ความกระจ่างถึงอดีตอันมืดมิดในโรงพยาบาล และมีเคนนี่ ซันดาโวล พาพวกเขาเดินชมและอธิบายส่วนต่างๆข้างใน ก่อนขังพวกเขาไว้ นอกจากนี้พวกเขายังสัมภาษณ์คนอื่นๆอย่างแกรี่ คอฟอร์ด ซึ่งได้รับการว่าจ้างให้มาทำงานที่นี่ เด็กมัธยมที่ชอบมาหาที่มั่วสุม ฮาเวียร์ อาเทกา คนทำสวน รวมทั้งเชิญคนทรง ฮูสตัน เกย์ มาช่วยตามล่าหาผีด้วย ซึ่งพวกเขาถ่ายรายการนี้มาห้าตอนแล้ว และเมื่อใกล้เวลาเช้าพวกเขาก็เตรียมเก็บของ แต่แล้วคนหนึ่งในทีมก็หายตัวไป พวกเขาจึงออกตามหาและได้โทรตามเคนนี่ แต่ก็ดันไม่มีสัญญาณ จึงต้องหาทางพังประตูออกไป แต่ประตูที่พวกเขาพังกลับไม่ใช่ทางออก ภาคสอง Grave Encounter สอง สองศูนย์หนึ่งสอง คนล่าผีสอง เรื่องราวของอเล็กไลท์ นักศึกษามหาวิทยาลัยสาขาภาพยนตร์ ที่หมกมุ่นอยู่กับภาพยนตร์ Grave Encounters ซึ่งเขาเบื่อการทำภาพยนตร์แบบเดิมๆ จึงอยากทำถ่ายโครงงานสารคดีเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ และพยายามติดต่อผู้กำกับและนักแสดงที่เกี่ยวข้อง โดยเขารู้สึกว่าบางอย่างในภาพยนตร์ดูไม่มีเหตุผล จึงอยากรู้ความจริงที่เจอรี่ฮาร์ตฟิลด์ปกปิดมาสิบปี ซึ่งเขาค้นคว้ามาแล้วว่าเป็นเรื่องจริง แต่ต้องการหลักฐาน จึงต้องไปยังโรงพยาบาลประสาทคอลลีวูดด้วยตัวเอง พร้อมกับเจนนิเฟอร์ ปาร์เกอร์ เทเวอร์ ทอมสัน เทสซา ฮามิล เพื่อนของเจนนิเฟอร์ และจาเร็ด ลี ตากล้องของอเล็กและแฟนของเทสซา ซึ่งเมื่อพวกเขาไปถึงก็ได้ติดตั้งกล้องแปดตัวตามจุดต่างๆ และทิ้งไฟเรืองแสงไว้เป็นสัญลักษณ์การหลง ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำภาพยนตร์ จนเริ่มเกิดเรื่องลี้ลับต่างๆ พวกเขาจึงต้องไปเอากล้องที่ติดตั้งไว้แล้วรีบออกไปจากที่นั่น ซึ่งพวกเขาคิดว่าหนีออกมาได้แล้ว แต่อยู่ๆก็กลับมาที่เดิม เรื่องที่สอง Assimilate สองศูนย์หนึ่งเก้า ปรสิตพันธุ์ยึดร่าง เรื่องราวของแช็ค เฮเดอร์สัน และแรนดี้ ฟอสเตอร์ ที่ถ่ายวิดีโอตามเมืองโพดังมิชเชลลี่ ที่พวกเขาตั้งชื่อให้ ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างป่าระยะทาง หกสิบ ไมล์กับตัวเมืองถัดไป เพื่อโชว์ลงช่องเว็บไซต์ของพวกเขาให้โลกได้เห็นชีวิตของเมืองเล็กๆ แต่แล้วในคืนหนึ่ง พวกเขาก็ได้ยินเสียงคนร้อง และได้พบบีเชสถูกบางอย่างกัด จนเมื่อพวกเขาตามสิ่งนั้นไปก็พบว่าเป็นหนูที่หลวงพ่อเก๊กปล่อยมากัด พวกเขาจึงนำภาพที่ถ่ายไว้ไปแจ้งความ แต่ตำรวจกลับไม่เชื่อ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องมาหาหลวงพ่อเก๊กด้วยตัวเอง แต่เขากลับทำตัวแปลกๆ รวมทั้งพ่อของเคล่าและบีเชสก็ทำตัวแปลกด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะลายกัดของเธอที่หายไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเริ่มเกิดขึ้นกับหลายคนทั่วทั้งเมือง โดยเปลี่ยนไปแบบไร้ความรู้สึกเหมือนเป็นอีกคน เรื่องที่สาม The Deep House สองศูนย์สองหนึ่ง เรื่องราวของคู่รักชาวอเมริกัน เบนและทีน่าที่ชื่นชอบการสำรวจสถานที่ลึกลับสุดยอดต่างๆ ด้วยการถ่ายวิดีโอลงเน็ตทางช่องทีวีเออร์เบกของพวกเขา เพื่อสู่สายตาคนดูและได้รับยอดไลค์มากมาย โดยก่อนหน้าพวกเขาได้ยอดวิวคนดูตอนที่ไปถ่ายในโรงพยาบาลร้าง ห้าหมื่น วิว แต่เบนยังต้องการยอดวิวคนดูที่เยอะกว่านี้ เบนจึงได้ไปสอบถามปีแอร์คนแถวนั้น ที่ซึ่งพวกเขาชวนกันมาดำน้ำลึกในทะเลสาบ ซึ่งมีบ้านที่ได้รับการอนุรักษ์เป็นอย่างดีในมุมที่ซ่อนอยู่ของทะเลสาบแห่งนี้ ลึกเข้าไปในป่าทึบ พื้นที่นี้ประสบอุทกภัยร้ายแรงเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้ว จึงเริ่มก่อสร้างควบคุมการไหลของน้ำประมาณปี หนึ่งเก้าแปดสี่ โดยพวกเขาจะต้องเดินเท้าเป็นระยะทาง สองสาม ไมล์หลังจากลงรถ แต่เมื่อพวกเขาดำน้ำลงไปดูได้พบป้ายห้ามบุกรุก และได้ยินเสียงแปลกๆ เห็นเงาคน เห็นรอยขูดที่ประตู รวมทั้งเห็นศพคนที่ถูกมัดไว้ด้วย พวกเขาจึงตัดสินใจรีบออกไปจากที่นี่ แต่ทางที่พวกเขามากลับถูกปิดตาย พวกเขาจะต้องหาทางออกไปให้ทันก่อนที่อากาศจะหมด เรื่องที่สี่ As Above So Below สองศูนย์หนึ่งสี่ แดนหลอนสยองใต้โลก เรื่องราวของสการ์เล็ต มาโล อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยลอนดอน จบปริญญาโทสาขาเคมี ปริญญาเอกสาขาโบราณคดีเมือง และปริญญาเอกสัญลักษณ์วิทยาที่สนใจศึกษาค้นคว้าศิลาอาถรรพ์สสารหายาก ที่เปลี่ยนโลหะเป็นทองคำและทำให้เป็นอมตะได้ตามรอยพ่อของเธอ โดยเธอกับผู้ช่วยอีกสองคนและผู้นำทาง พร้อมกับผู้ร่วมทีมของเขาอีกสามคน จึงเดินทางไปยังสุสานใต้ดินในปารีสฝรั่งเศส ที่เก็บศิลาอาถรรพ์ตามที่ได้แปลภาษาอราเมอิกจากแผ่นหน้าหลุมศพนิโคลัสเฟมเมล ผู้สร้างศิลาอาถรรพ์ซึ่งเป็นคำใบ้บอกถึงที่เก็บศิลาอาถรรพ์ เรื่องที่ห้า The Dyatlov Pass Incident Devil's Pass สองศูนย์หนึ่งสาม เปิดแฟ้มบันทึกมรณะ เรื่องราวของฮอลลี่คิม นักศึกษาเอกจิตวิทยาที่มหาวิทยาลัยโอเรกอน ได้รับมอบหมายจากอาจารย์ให้โปรเจกต์เหตุการณ์คล้ายกันกับรายงานข่าวในช่วงปี สองศูนย์ศูนย์แปด ของนักวิทยาศาสตร์ สามสิบ คนที่มารวมตัวกันในเทือกเขายูรัลในรัสเซีย เพื่อพยายามไขปริศนาที่ทำให้ทั้งโลกต้องพิศวงมาเกือบ ห้าสิบ ปี ที่ว่าเป็นปริศนาการตายของไดยัตลอฟ ซึ่งมีผู้นำทางในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ชื่อว่า อีกอร์ ไดยัตลอฟ ซึ่งพวกเขาทำล้มเหลว เธอจึงตัดสินใจกับเจนสัน เพื่อนของเธอที่เรียนเอกภาพยนตร์ ว่าน่าจะสร้างเป็นภาพยนตร์ เธอจึงยื่นขอเงินสนับสนุน เพื่อไปหาความจริงตามงานมอบหมายจากอาจารย์ โดยเริ่มเดินทางจากยูจีน ออริกอน ไปยังเซเลียบินสก์ รัสเซีย ซึ่งมีจุดหมายปลายทางคือ เทือกเขาคาโฮแลสยากี ซึ่งแปลว่าหุบเขาแห่งความตาย โดยเธอร่วมเดินทางพร้อมกับเดนนิส วิศวกรรมคุมเสียง และผู้นำทางสองคน แอนดี้กับเจพี และพวกเขาก็ถูกบางสิ่งจู่โจม เรื่องที่หก The Pyramid สองศูนย์หนึ่งสี่ พีระมิดสยองซ่อนนรก เรื่องราวของทีมงานถ่ายทำสารคดี ซันนี่และฟิซซี่ มือกล้อง ได้เดินทางมาอียิปต์เพื่อถ่ายทำการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของอียิปต์ จากการขุดค้นพบกลุ่มพีระมิดแห่งใหม่ที่ถูกฝังอยู่ใต้ผืนทรายของนักโบราณคดีชาวอเมริกัน ดอกเตอร์ไมค์ โฮเดน นอร่าลูกสาวของเขา และไมเคิล ลูกทีมของเขา แต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเข้าไปข้างใน เนื่องจากทางเข้าเต็มไปด้วยสารพิษรุนแรง พวกเขาจึงต้องส่งช็อตตี้เข้าไป ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถอ่านและถ่ายภาพได้ แต่ว่ามีบางสิ่งมาชนถูกช็อตตี้ของพวกเขา ทำให้ไม่สามารถควบคุมมันได้ พวกเขาจึงต้องเข้าไปเอาช็อตตี้ออกมา โดยห้ามแตะต้องอะไรข้างในทั้งสิ้น ไม่งั้นโครงสร้างจะถล่มลงมา แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปก็เจอแต่เศษซากของช็อตตี้กระจายเกลื่อนกลาด เรื่องที่เจ็ด Frankenstein's Army สองศูนย์หนึ่งสาม เรื่องราวของดิมิทรี เอสนา ที่จบการศึกษาจากสถาบันออนยูเนียนที่กรุงมอสโกสาขาภาพยนตร์ โดยได้รับความไว้วางใจจากโจเชฟ วิสซาริโอโนวิช สตาลิน ผู้นำของเขา เพื่อถ่ายทำวีรกรรมที่กล้าหาญในมหาสงครามแห่งความรักชาติของหน่วยลาดตระเวนทหารรัสเซีย ภายใต้คำสั่งของจ่าโนวิคอฟ ที่มีลูกทีมอย่างซาซ่า วาซิลี อเล็กซี่ อีวาน ชิโรชา วันย่า และมิชา โดยพวกเขาต้องไปจัดการฐานสไนเปอร์ เพื่อให้ทัพหน้าสะดวกและช่วยเหลือไทเกอร์แบร์ สามขีดศูนย์ขีดสาม ทหารรัสเซียอีกกลุ่ม แต่ระหว่างทางได้พบกับซากศพคนตาย และได้เจอโบสถ์ที่ข้างในมีบางสิ่งที่ถูกล่ามโซ่ แต่ไม่เจอคนของพวกเขา เจอแต่คนที่นั่นที่หลบซ่อนอยู่ ซึ่งบอกว่าพวกเขาหนีจากบางสิ่งที่ด็อกเตอร์กำลังทำ มันเป็นโครงการลับ พวกเขาจึงให้คนผู้นั้นพาไปหาด็อกเตอร์ที่อยู่ในโบสถ์ข้างล่าง แต่เมื่อเขานำทางไปสักพักก็ได้หายตัวไป และได้พบกับอาวุธใหม่ของนาซี สิ่งที่พวกเขาพบมันก่อนหน้า คนตายที่ถูกเย็บเข้าด้วยกัน เรื่องที่แปด Follow สองศูนย์หนึ่งแปด เรื่องราวของดอบเดอะไมค์ นักวิดีโอบล็อกเกอร์ ที่ทำวิดีโอบล็อกลงเว็บโซเชียล โดยครั้งนี้เขาได้สปอนเซอร์สนับสนุนให้ไปถ่ายทำทั้งหมด ในโรงแรมเลน็อกสยองขวัญแห่งหนึ่งในดาวน์ทาวน์ของ แอล เอ หรือลอสแอนเจลิส ใกล้กับโซนที่คนไร้บ้านในวันฮาโลวีนสุดสัปดาห์ ที่ฆาตกรไนท์ครอเลอร์ เดวิด อันโมสเคยพักที่ชั้น สิบสี่ ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า และนักท่องเที่ยวสาวเมแกนคิมเคยพักจากคลิปในลิฟต์ชื่อดังที่หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา โดยเขาได้ไปสัมภาษณ์นักประวัติศาสตร์โรงแรม วอลเลต เฟลเชอร์ และไปขอความช่วยเหลือจากแดนนี่ให้ชวนคริสโตเฟอร์มาช่วยถ่ายวิดีโอ โดยมีนิกเป็นผู้ตัดต่อแบบสดๆ ก่อนที่จะไปเข้าพักที่นั่นในฐานะนักท่องเที่ยวเป็นเวลา สามวันสามคืน พร้อมทั้งโพสต์วิดีโอแบบสดๆ และพวกเขาก็ได้เจอกับของจริงจนอยากออกไปจากที่นี่ แต่ไมค์ไม่สนเขาจะต้องถ่ายต่อให้จบ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ